ไม่ตรงปกเหรอแม่
ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่
โอ้ยก็จะมีคนตรงปกอยู
ก็มี
่
เอ่อน้อง
มากแบบ
เออ
อะไรนะ
มีแบบบานปลาย
เปลี่ยนชื่อโอเค
ขนาดแม่ยังไม่ตรงปกเลย
เนาะ
นายทะเบียนรับรองนะครับน้องอะไรนะ
เนาะ ขนาดแม่อยู่ในรูปแม่ยังไม่สวยตัวจริงแม่ยังสวยเลยนะแม่
ปุ๋งอิง โอ้โห
ได้ไปได้ไปได้พอได้บอลไป
หน้าตาเหมือน หน้าตาเหมือน
บอกว่าท่านใดๆ
อุ่นอุ่น
เพราะท่านได้ได้บ่
บอกว่าท่านใดๆ
มาเด้อผู้ใดที่เข้าโครงการของแม่โต้งเด้อ
เป็นแก่ปีนี้ปุ๋งอิง
ผู้ได้สิเข้าคอกตลาดกล้วยลงซื้อนะคะ
ปีไหนเป็นโป้
ผู้ใด
แต่
มาก
สิเข้า
ว่าเด็กหน่อยปีนี้มีแต่คอนลอนแคนแลน
นะ
คอนลอนแคนแลน
แต่คอนลอนแคนแลนเขาปีวังหัน
สาวสวัสดี
เป็นกระชุ่มกระชวยบอ
เออ
เออ
อาจจะไม่ตรงปกหรือเหมือน หรือว่า
เกินปกบ่
โอเค
คุณเราคนก็ตรงปกแบบมาก
อ่าโอเค
เออ
มากๆคุณเราคนแบบ
อ่ะ
เกินปก
แอบหลายเนี่ย
เด็ก
แอบ
เกิน
ขอความกรุณาย้ายให้เด็กใหม่ขึ้นมาข้างหน้านะครับ
ก็เลยเป็นนางปกไปยังสั่น
อ๋อ
เด็กใหม่หน้าใหม่ขึ้นมาข้างหน้าก่อนนะครับ
อันนี้แม่โต้งนะคร
เออั
บ สวัสดีพิธีกรครับ
อ่าชายหญิงชายหญิงใช่ไหมครับ
อุ้ยนี่แหละแท้
หมายถึงชายแถวนึงก็มาหญิงแถวนึงใช่ไหมครับครูอ่า
แหล่หลี
โอ้ย
แหล่หลี
โอ้ยเบาเล่นเบาเล่น
มาครับขอขอแถวนี้ก่อนเลยมาน้องดิวมาเป็น
ออกงานแดดดู
รอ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 
ตัวอย่างเลย
ออกงานยังเว้นดู
รอ
อ่าพัดลมเวียนเวียนทุกจุดนะครับตรง
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เฮ็ดสวนเนี่ย
ไหนไม่ไม่เวียนบอกเดี๋ยวจะไป
ไปอย่าง
ที่รถตากแดด
ขยับพัดลมให้นะครับอ่า
ขี่รถตากแดดบ่มีเวียก
ใช่
ออกมาแล้วก็เลยขี่รถตากแดด
ใช่นั่งแถวแรกให้เต็มก่อนนะครับ อันนี้เป็นแถวหญิงนะครับอ่านั่งหัวแถว
เฮ้ย
ยังไงก็ได้ทุกคน ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมเด็กทุกคนวันนี้ อ่า blocking แต่วันนี้เลยนะครับนี่เป็นการ blocking ขั้นพื้นฐานนะครับเออใครอยู่หน้าจะได้รู้เลยว่า
เหรอครับ ครับผม
เป็นคนกล้าแสดงออกเนี่ยเป็นมีชัยบอกขึ้นแล้วว่าจะได้เป็นแถวหน้าแน่นอน
ครับผม
เอาว่ามั่นใจบอกอ๋ออยากอยู่แถวหน้า แต่ไม่ใช่หน้าเวทีแต่อยู่หน้ากองบอกโอ้คนหน้ากองนี่เราสันนี้
นี่นี่น้องใหม่ครับ
มีหน้ากองคนเก่าน้องโอ้
สวัสดีครับ
น้อง ทีนอะไรทุกอย่างหนึ่งแกงนั้นก็อยู่แถวหน้ากองเก่าสัน
อันนี้น้องน้องเอ็ม น้องแบงค์
เออแกงสายแท้สัน
น้องข้าวโอ๊ตนะครับแล้วก็น้องตาแป๋ว
เออยังไม่เห็นสักคนเลยนะครับ
แล้วก็
ลงทะเบียนด้วยความไวนะครับทำเวลาลายมือไม่ต้องบรรจงนะครับ
นิวครับ
เราไม่ได้ส่งประกวดนะลายมือนะครับ เอาแค่อ่านออกนะครับผม
เอ้ยเด็กเด็กเก้าร้อยหนึ่งคนครับ
เอออ่านออก
อันนี้พี่ติมิครับ
โอเค ตัดแค่แถวตัดแค่คนไหนครับครูเด็กใหม่ตัดแค่คนไหนตัวคนนี้ใช่ไหมโอเค
อันนี้พี่ฟิล์มครับ จึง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 น้องไป
เอานะฮะเอานั่งเลยนะครับ ใครไม่เข้าใจ blocking ตัวเองนะครับ
อ้าวเป็นน้อย
เดี๋ยวจะจัดให้นะครับ เออนั่งนี่ก็ผู้ชายนั่งเลยนะครับ
อันนี้พี่มะม่วงครับ
เออ
น้องแมงโก้ค่ะ
น้องซิก
สวัสดีครับ
คือก็คือซิกมันจะ
อ้าว
เล่าใจ
อ้าวบหลับบนอน
เออ
เห็นอย่างบหลับบนอนงัวหน่อย
เออ
ตอนนี้บ่เป็นงัวหน่อยแล้วตอนเนี้ย
ถ้าเป็น ถ้าเป็นปู่
หัวใหญ่แล้ว
งัวใหญ่แล้ว
มาแต่งอ่ะเจ้าของบ้านเด็กอยู่ไหนอะ
อันนี้พี่ก้องครับ ไปเที่ยวไสมาครับ
อ่าผู้ปกครองนั่งได้นะครับ
บอเสีย
นั่งด้านหลังได้ มีเก้าอี้พร้อมจะปวดขาเพราะพิธีการมานานนะครับ
เออ เอ้ย คือคือเห็นอยู่เนาะ
อ่าจะอยู่ครบหัวหน้าใช่ไหมครับ อ่า
สวัสดีครับพี่ออย
นะครับพาลูกมานะครับผม
พี่บอลลูนครับ
ผู้ปกครองนั่งฟังได้นะครับ มีเก้าอี้เพียงพอนะครับผม
อันนี้แผนกไลฟ์เราครับ ไอาย
อ่าทำเวลานิดนึงนะครับขณะนี้ใกล้จะแปดโมงแล้วนะครับผม
เอาใครเปลี่ยนเสื้อแล้วรีบออกมาเลยค่ะรีบออกมา
ไอายสวัสดีครับ
นะครับ
เลยนะคะ ใครเปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะ
มาแล้ว
เสื้อสีสดใสนะครับ สีชมพูเอ่อนะครับ
ไม่แล้วครับ
เข้ากับปีเก้าของเรามากๆเลยนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม
จะไปขายประกันท่านไหนคะ
มาก็ไผ่พระน้องมาบอก อ๋อ อ๋อ
อ่าสมาชิกเก่าของเรานะครับพี่พี่ๆหมอลำศิลปินนะครับก็นั่งเลยนะครับ
ครับผม ไปแล้วนะครับ
อ่าท่านใด